ลุงตัดมาให้
นี่กันนะ ไหนทำท่าเท่ๆให้พี่ถ่าย
เฮ้ย
อ้าว
รูปหน่อย
ถลอกแล้ว
เลือดออกเลยอ่ะ
ก็ใช่สิถลอกกันทุก
ไหน
เนี่ย
ไหน
เรานึกว่าไม่มีอะไร
นี่ไง
เรานึกว่าไม่มีอะไร เอาสิเอาสิเอาสิ
เข้ามาโดนนะไม่มีหลักเข้ามามั่ว
จ๋า <laughs> นมหนูของหนูด้วย
กลับเถอะ
อ้าวนั่น ทั้งควัก ไม่ถึงลูกฟักเลย
โอ้ยปลาเป็นผู้ร้ายเฮ้ย
ไม่โดนเลย
ก็มันโดนไม่ได้
ไปนี่เลย ไปนี่เลย
เออนั่นแหละ ฟักอยู่หลายที่
เห็นป่ะ
ไปแรงนะ
ดูได้นะ
ไปแรงนะ
เตะบ้างสิ
เฮ้ย
เออดีมากอยู่วงนอกแล้วอ๋อได้หมด มาตรงนอก มันไม่ใช้เท้าบ้างอะลูก ว้า ต้องขอโทษป้าด้วยนะลูกนะ
ไม่หรอก
สลับฟันปลาไง
ป้าต่อยมาดิต่อยข้าง
ไม่ใช่แล้ว
ผิดด้านแล้วเดี๋ยวจะเข้าในก็ไม่ได้ จะเข้าในหรือเข้านอกให้แน่ใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงอะ
สลับฟันปลาต้อง
เฮ้ย
ด้านข้าง
ก้าวต่อยมาดิ
สลับฟันปลาออกข้างออกนอกเขาให้ได้
อาการต่อยมา การต่อยไป
ไม่ต่อย
ไม่ต่อยปลาต่อย
มาต่อย ผมไม่เรียนจริงๆนะ
เออ ตั้งเย็นๆใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นลูก
โดนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแม่กับมันจะฟ้องแม่